สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับสองสาวดังญาทาทาแขกอีกเทื่อนึงเนาะมาพี่น้องสารดาก็มาหลังจากมาแต่กินข้าวแล้วก็อยากกินส้มมักม่วง อันนี้มักม่วงที่สารดาได้มาจากร้านอาหารพี่น้อง ตอนสามอาทิตย์หลังลงมาหั่นนะ มาแล้วเห็นผมเป็นดอกอยู่ ไปสุดนี้ตายไปแต่อ่อนซ้อนมากหลายแท้หลายว่าพี่น้องมากดกๆสารดาละถามเพิ่นว่า โอ๊ย อันบ่ฮู้เพิ่นห่วงบ่หั้นนะ เพราะว่าสารดาเห็นแล้วอยากกินส้มพนักงานเพิ่นก็ใจดีใจดีโอ๊ยบ่เป็นหยังเอื้อยว่าซั่นอันสิขอเพิ่นให้เพิ่นบ่ห่วงดอกเอาโลดเอื้อยอยากได้ส่ำใดก็เอาว่าซั่นก็เลยขอนำเพิ่นเด้ได้สองสี่หกเจ็ดหมากพี่น้องแล้วก็อั่นเพิ่นก็แปลงแจ่วให้พร้อมแจ่วปลาแดกแต่ว่าขอโทษเด้อเพราะว่าสารดาหั้นอยู่โรงแรมพี่น้องบ่มีถ้วยมีจานก็เลยว่าเออบ่มีจานมีถ้วยน้อยถ้วยหยังก็เลยว่าใส่จอกกาแฟเด้เพิ่นแปลงให้บ่พี่น้องเห็นบ่ก็แซ่บอยากส้มอันนี้ก็ใส่ถ้วยถ้วยที่โรงแรมเขาจะเอามาให้บางเทื่อสารดาแล้วก็ซื้อข้าวเปียกข้าวหยังมากินหั้นนะมามามากินนำกัน อยากส้มเห็นมะม่วงเลยหอมๆนะมันใหม่พู้นน่ะได้กลิ่นหอมเลยพี่น้อง อันนี้ก็มีดคู่กายสารดาไปใส่ก็ถือไปนำชีดูได้พี่น้องเอ้ยบ่ปอกกาบได้ปอกกาบมันบ่หอมบ่แซ่บกินแบบบ้านๆบ้านนอกสไตล์ระดาสารดามันกินแบบซี้กลางเว้นสอกพี่น้องขึ้นจากหน้านาหั้นนะเฮาดำนาเฮ็ดเวียกเมื่อยๆนะกินส้มปู้โคตรแซ่บกินหยังก็แซ่บเขาสิว่ามะขามน้อยใส่คุยปลาแดกอันนี้หั้นเพิ่นยังบ่ใส่ปลาแดกให้สาวลดาหลายปานใดใส่แต่น้ำมันซะมันลดามักกินมักคุยตอนปลาแดกปลาแดกสิเหม็นๆตวงๆหน่อยหนึ่งหั้นนะแซ่บแซ่บบ่ให้เว้าเลยน้ำลายแตกน้ำลายแตกทางนี้ซะเพราะว่าสาวลดากินเบื้องซ้ายคำแรกแหกหมานพี่น้องอือหืออืมทำไมล่ะปาดบางคนสาวลดาใจฮ้อนอยากแห้งอือหืออือบ่ได้ส้มหลายปานใดพี่น้องส้มพอดีแซ่บอำลำอืมมาเด้อมาเด้อไผนอนดึกกินส้มปลาดาเด้อพี่น้องอืม แซ่บได้ใจ บรรยากาศกลางคืนก็คักหลายพี่น้อง เย็นเย็น นั่งอยู่ระเบียงของห้องพักนี่แหละ หักก็เลิกเลย ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วพี่น้อง แต่ก็หิวอยากกินส้ม อืม อืม แซ่บบ่ให้เว้าเลย ท่านเห็นทำบ่ได้กินนี่พี่น้องบ่ได้มากินนี่คึดอยู่หั่นล่ะสารดาบานแม่ม่าน ยากอยู่หั่นล่ะ คึดบ่แล้วบ่ทั่ว แต่ว่าโชคดีมีรับปากเด้อ พนักงานก็ใจดีที่ไปเอาให้ ปิดเอารถเอื้อว่าซั่น ได้ได้ส่ำใดก็เอาเจ้าของก็เลยแบบอืมเอาจักหกเจ็ดหน่วยซะว่าซั่นล่ะขอบใจ อืม แจ่วเพิ่นก็ใส่ผักบัวใส่หยังให้พี่น้อง แซ่บ อืม แซ่บ มาเด้อไผสิกินนำมาหมุดหมุดจ่อมาเด้อพี่น้อง อืม มะม่วงพอดีแซ่บยังบ่ได้เข้ากับพี่น้อง มันสารดาขึ้นยากเลยจังไปเห็นละอ่อนซอน อืม อืม มื้อว่างสวยนี่ไปกินเฝอ ร้านใต้ทะดานพี่น้อง เฝอเพิ่นแซ่บแซ่บคนหลายหลายสารดาเห็นคนหลายก็เกรงใจเพิ่นเนาะเลยบ่กล้าถ่ายย้านน่ะลูกค้าเพิ่นละอาย เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่ง นั่งกินแซ่บแซ่บ อืม อืม มาเด้อ มาเด้อพี่น้องทางไกลทางไกล มากินนำกัน อืม กินน้ำกับน้ำลายไหลนำแล้วเจ้าของกันเลย ขนาดเจ้าของกินพี่น้อง เวลาเห็นคลิปเขาเจ้ากินนะเจ้าด่าน้ำลายแตกตลอด อืม อีกหน่อยหนึ่งเนาะ ก็หาปิดได้อย่างยังติดอยู่พี่น้องขนาดล้างอ่ะ คันมักแก่หากระแซบอยู่พี่น้องแต่ว่า ซ้ำนี้ค่ะพอดีแซ่บ ซ้ำนี้มันผัดหอมตั้งหากได้หอมจังหนึ่งแซ่บจังหนึ่งอยู่ได้เวลาเขากินบักม่วงพอดีอัน นี่มันกรอบๆดี อันนี้มันมะม่วงสามฤดูเด้อ งั้นกินมะม่วงโสบ้านเฮาแห้งแซ่บมะม่วงกระโสนะพี่น้องหอมหน่วยพอดีซ้ำมัน บ่มืออีหยังนี่นะ ยำกรอบๆหั่นนะ แห้งมันปาก นะ ย้อนสารแรกกันย้อนถือมีดประจำกายมาพอได้อันนั้น อือฮึ อืม แซ่บครับ อืม อ่ะพี่น้องมาเท่านี้สารดากสิขอลาพี่ลาน้องกันเด้อกินไปแล้ว แซ่บหลายขอบอกขอบใจหลายๆทุกคู่ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจสารดาเด้อยังไงก็ขอฝากช่องสารดอกหญ้าท่าแขกแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดติดตามให้สารดาแน่เด้อขอบใจหลายๆบ๊ายบาย